จะดูเป็นคนไม่ดีก็ได้นะทุกวันนี้ ผมจะหาเงิน จุนเจือพวกคุณอะ ให้เต็มที่ที่สุดผมจะรับผิดชอบงานของผมให้ดีที่สุดแต่ผมไม่มีเวลามาดูแลหัวจิตหัวใจใครมากขนาดนั้นแล้วนะทุกๆคนเลยแม่ลูก คนนี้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 เพราะว่าผมเชื่อว่าคนบางคนไม่รู้นะว่าคนที่มันทำงานคนเดียวอ่ะมันเคว้งคว้างแล้วมันหลงทางขนาดไหนต้องอยู่คนเดียวเอาเงินมา คาบ ทุกอย่างมาให้ทุกคนในบ้านกูมีแค่เงินให้ความอบอุ่นถ้าอยากมา หาที่กูที่บ้านแล้วก็อย่ามองผมเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบไม่ได้ว่าคุยโชว์หรืออะไรนะผมรับผิดชอบมาตั้งแต่ผมเดินด้วยขาตัวเองได้ผมอาจจะไม่มีความอบอุ่นให้ไม่มีคำถามด้วยนั่นให้แต่สิ่งที่ผมมีให้คือผมทำงานแล้วผมดูแล ทุกคนแล้วมันตอนนี้มันไปจน มันมีนะมันมีความน้อยใจกันหมดแหละนึกออกไหม ลูก นี่อย่างนั้นนี่เมียใหม่นู่นนี่นั่นว่าแม่นู่นนี่นั่นมัน ทุกคนโหยหาตัวเรา ทุกคนโหยหาตัวเราหมดอยากได้ในสิ่งที่เรา อยากได้จากเราหมดอะ แต่ถ้าใครทอนให้มาก็ขอบคุณ ใครไม่ทอนให้ ก็ไม่เป็นไร ยังไงคุณอยู่ในครอบครัวผมแล้วผมไม่ไหวผมก็ปล่อย ใครไหวก็อยู่ จะพูดเห็นกับตัวก็ได้นะแต่ตอนนี้บอกตรงเอาตัวเองก่อน